โอ้เมื่อเมืองไทยเมื่อไปดั้มไปเด้อนี่ กลับเวียดนามแล้วครับเฮ้ยเออสวัสดีครับลิกาทีน <laughs> มาส่งหมู่เมื่อเวียดนามพี่น้องเอ้ย นี่สนามบิน Östersund นี่ เพื่อจะไปเวียดนาม นี่ครับผม ที่เช็คอิน Hej då lycka till hej då สนามบิน Östersund ครับผม ได้มองนี่มองเช็ค มองเช็คเข้าไป นี่ครับผม ที่เช็คอิน โอ้รถอย่างน้อนี่ มันสั้นที่ดีจริงเนาะ อันนี้ที่รับกระเป๋านะครับนี่ เครื่องบินลงมาเอากระเป๋าอย่างไรพี่น้อง โอ้สนามบิน จะกลับไปเที่ยวไทยแล้วนะครับ <laughs> บริการหลวงพี่น้องเอ้ยมาส่งหมูซื้อ นี่ อันนี้เป็นข้างนอกนะครับ ห่วยกวางมาถ่ากระเป๋าบ่นี่ คริสต์มาสก็มีกวางก็มี โอ้ยไปลาบกินกันนะนี่ ครับล่างกระเป๋าด้วยพี่น้อง ล่างรับกระเป๋า รถยังให้สั้นที่ดีเนาะบัดนี้ ที่นี่ สนามบิน Östersund จักบาทเนาะนี่คัน โอ้ล้านหนึ่งเจ้า โอ้ราคารถไฟฟ้า สั้นทีรีสินะบัดนี้ ราคารถหนึ่งล้านบาทโอ้หนึ่งล้านโครนอือหือนี่พี่น้อง หนึ่งล้านโครนหนึ่งแสนห้าหมื่นโอ้ยแพงครับพี่น้องเลย โอ้มองจองแท็กซี่วะนี่ มีกาแฟให้กินหอมพี่น้องเอ้ย แท็กซี่อันนี้ซื้อ ของกดตามนี่แหละครับราคาครับผม โค้กสามสิบเก้าโครนนะครับ ปุ่น สาว โอ้พี่น้อง วันนี้ มาส่งเพื่อน กลับบ้านนะครับเวียดนาม ที่สนามบินครับนี่ สนามบิน Östersund นะครับนี่ พี่น้องเลยปุ่นนะ นี่พี่น้องเลย เครื่องชาร์จไฟโอ้นี่ เครื่องชาร์จไฟฟ้านะครับ พี่น้องเอ๋ย แท็กซี่มารอรับผู้โดยสารที่ Östersund นะครับ สนามบินนะครับ นี่พี่น้อง อัวแร่ Östersund อัวแร่ Östersund ครับผม โอ้ย่างแต่เช้าซะเนาะพี่น้อง ทหารย่างแต่เช้าซะเนาะพี่น้อง ลูกไส้ซะเนาะ โอ้โห อันนี้ทหารฝึกแต่เช้าเลยครับ นี่ครับผม เห็นลูกไส้บ่เนาะ ทางไหนเนาะ ผู้นี้มาบ่อยก็บ่บ่อย มีสองกลุ่มครับอันนี้ทหารชุดขาวบ่นี่ นี่ครับผม ชุดขาว กับชุดเทานะครับ ไฟแดงเมืองนอก ต้องรอนะครับพี่น้องไฟแดงนี่พี่น้อง คนย่างนี่เห็นบ่ นี่ นี่พี่น้อง ถ้าไฟเขียวบ่ขึ้นนี่ไปไปพี่น้อง นี่ไปได้ครับผม ไฟเขียวไฟเขียวถึงไปได้นะครับ นี่พี่น้อง ไฟแดงต้องหยุดเด้อนี่พี่น้องเมืองนอกเมืองหน้า ทางม้าลาย นี่ครับผม เห็นบ่ไฟเขียว ต้องหยุดนะครับ